สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกไม้แบบง่ายกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกไม้แบบง่ายของเราวันนี้นะคะ เป็นธีมสีแดงสดใสค่ะ ข้างหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ใช้สีแดงที่มีลวดลายสีสันที่ไม่เหมือนกันค่ะ โดยที่จะสาธิตให้ดูนะคะ ก็จะเป็นสีแดงลายจุดค่ะ เบอร์ 2เราก็จะตัดออกมาเป็นจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ 25 เซนติเมตรค่ะ และก็เตรียมเอาไข่มุกค่ะ เอาไว้ทำเกสรของดอกไม้ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ พอเราตัดริบบิ้นออกมา4เส้นนะคะ เราก็จะมาวางเรียงในลักษณะแบบนี้ หันริบบิ้นด้านที่เป็นลายค่ะออกด้านนอก และก็พับ ริบบิ้นลงมาประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะจะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกันโดยหยิบริบบิ้นออกมา2เส้น ใช้เส้นที่2นะคะ ขวามือคล้องเส้นแรกซ้ายมือค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่3จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นะคะ จะนำมาลอดช่องของเส้นแรกโดยจะลอดทางซ้ายมือ พอลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กางริบบิ้นออกแบบนี้ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับจะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะมาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น และพับริบบิ้นเส้นสั้นๆข้างบนนะคะ ลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือ ไปทางซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาลอดช่องนะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ พอพลิกมาฝั่งนี้ให้สังเกตดูริบบิ้นเส้นที่สั้นนะคะ ทั้ง4ด้าน เราจะนำมาลอดช่องแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลอดแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4เส้น พอครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้เพื่อเตรียมตัวทำดอกไม้กัน จะเริ่มจากเส้นข้างบนเป็นเส้นแรกค่ะ ปิดริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แล้วพับ ริบบิ้นลงมา จากนั้นใช้ปลายของริบบิ้นค่ะ เสียบเข้ากับช่องข้างๆของเขา ไปริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงกลางของริบบิ้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมที่อยู่ตรงมุม เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4เส้นค่ะ พอเราทำครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะใช้เส้นนี้ค่ะ เป็นเส้นแรก ปิดริบบิ้นไปข้างหลังนะครับ หันไปทางขวามือ จากนั้นก็คว่ำปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้ากับ ช่องข้างๆของเขาเลย ริบบิ้นก็จะมาโผล่ซ้อนกับริบบิ้นข้างหน้านะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ดึงค่ะ ตรงกลีบเขาก็จะเป็นสามเหลี่ยมอยู่ข้างในเล็กๆนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ปิดไปทางขวามือ คว่ำปลายแล้วก็เสียบ ในขณะที่เสียบนะคะ พยายามเสียบให้ตรงค่ะ ถ้าปลายไม่ตรงนะคะ เขาก็จะไปโผล่ตรงอื่น นี่นะคะ พยายามให้เขาโผล่ออกมาตรงกลางค่ะ บางทีอาจจะเป็นตัวของริบบิ้นเอง ที่มันจะ บิดเบี้ยว นี่นะคะ มันจะบิดไปทางอื่น พยายามทำให้ตรงให้ได้ นี่ค่ะ มันจะไปโผล่ทางนี้ ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็ดึงนะคะ ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ เป็นกลีบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4กลีบค่ะ พอถึงกลีบที่4นะคะ จะมี2เส้นแบบนี้ ให้เราใช้เส้นข้างบนค่ะ ในการพับแบบนี้นะคะ พอเราได้4กลีบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ค่อยๆจัดกลีบให้สวยงามค่ะ พยายามให้เขาพองๆขึ้นมานิดนึงนะคะ พอกลีบดูสวยงามแล้วเราก็จะพลิกมาด้านนี้ จะเห็นว่าริบบิ้นที่มันโผล่อยู่เล็กๆนี่นะคะ ให้เราตัดให้หมด บางทีแสงอาจจะวูบวาบนิดนึงนะคะ เพราะว่า ทำตอนกลางวันค่ะ แสงแดดเขาจะมีการหลบไปตามเมฆนะคะ ก็เลยทำให้แสงของกล้องวูบวาบนิดนึงต้องขอโทษด้วยค่ะ ทีนี้เหลือริบบิ้นแบบนี้เราก็จะสอดเข้ากับ ช่องของเขานะคะที่อยู่ข้างหน้า เราก็สอดให้ครบทั้ง4เส้นเลยค่ะ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้หันมาดูด้านหน้า ดูซิว่าเป็นยังไงสวยหรือยัง ถ้ายังไม่สวยเราก็สามารถจัดก่อนได้ค่ะ ถ้าสวยแล้วเราก็ตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด และถ้าเกิดใครกลัวว่าริบบิ้นจะเด้งออกนะคะ ให้เอาเทปใสค่ะมาแปะ ก็จะได้ดอกไม้ลักษณะนี้นะคะ สีแดงอาจจะดูยากนิดนึง สีแดงเป็นสีหนึ่งนะคะ ที่เวลาออกกล้องนี่จะดูยากมากๆ แล้วเราก็นำเอาเกสรค่ะ มาแปะไว้ตรงกลาง ก็จะได้ดอกไม้สีแดงสดใสของเราแล้วนะคะ เราก็ ใช้ริบบิ้นต่างสีค่ะ และดอกไม้สีแดงสดใสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ